สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะก้องปิยะค่ะ
แตงพงศกรครับ
เราสองคนนะคะเป็นประจำในรายการ
Celebrity Wanted
ทางไหนคะน้องแตงค่ะ
ทางช่อง True Vision True Inside ครับผม
ค่ะ เวลาเดิมเลยนะคะ
ครับผม
สามทุ่มนิดๆจนถึงสี่ทุ่มนิดๆนะคะเราสองคนโอ้ทุกวันศุกร์เลย
ทุกวันศุกร์ครับผม ครับ
คือทุกศุกร์เนี่ยเราสองคนก็ต้องนัดมาเจอคุณผู้ชมแน่นอน
ครับผม
ไม่ว่าคุณแตงจะทำอะไรอยู่ที่ไหนอยู่แถวบางนงบางนา
ครับ
ก็จะซิ่งรถมินิมาที่นี่
ครับผม
นะคะ
ซิ่งจนระเบิดระเบ้อไปแล้วคันหนึ่ง
เออแต่วันนี้แต่วันนี้มาเร็วมากเลยอะ
<laughs> ครับผมดูนาฬิกาผิดครับ
ทำไมคะไม่ปรับเร็วขึ้นเหรอคะ
ใช่ครับ
ฉันชอบมากเลยวันนี้มาถึงเห็นคุณคนแรกพวกฉันอุ่นใจมากเลยค่ะ
ครับผมอืม
นะคะเอ๊ะวันนี้เนี่ยน้องแตงขามันเป็นเดือนธันวาคมก็กลางเดือนแล้ว
ครับผม ครับ
นะคะ พอใกล้ๆเงี้ยก็จะคิดถึงเทศกาลหนึ่งซึ่งเป็นเทศกาลสำคัญมากๆเลย
แน่นอนครับ เป็นช่วงของเทศกาลคริสต์มาสนั่นเอง
อืม
ครับผม
ซึ่งในห้องส่งเราก็มีต้นคริสต์มาสด้วยนะคะคุณผู้ชมคะ
ครับ
เป็นต้นคริสต์มาสซึ่งน้องแตงเนี่ยเอามาฝากด้วยเลย เก๋มากเลยมันเข้ากับเทศกาลไม่ฉากเรามีสีสันมากขึ้น
เก๋ๆใช่ครับ เพราะปกติเนี่ยเราจะเห็นแต่ต้นคริสต์มาสที่เป็นของปลอม เพราะว่าประเทศเราเนี่ยเป็นเขตร้อน เขตมรสุมก็จะไม่มีต้นสนแบบเมืองนอกเขา
อ่า อืม
แต่ต้นนี้เป็นต้นคริสต์มาสแท้ๆที่เรียกว่าเป็นต้นคริสต์มาสสดๆส่งมาจากสวีเดน
เหรอคะใครเอามาคะ
ครับผม ทางอีเกียส่งมาให้เราครับ เพื่อมอบความสุขให้กับท่านผู้ชมทางบ้านนั่นเอง
อ๋อเอามาประดับฉากเราด้วยมาประดับฉากเรา
ครับผม
เป็นต้นคริสต์มาสแบบสดๆ เป็นต้นสนสดเลย
ของจริงครับ
ของจริงเลยจับสิคะ
มีชีวิตครับ อาจจะตายแล้วแต่ว่าอืม
โอ้จริงๆเลยนะคะ ซึ่งเขาให้เรามาประดับ
ครับ อย่าจับแรงครับ อย่าจับแรง
ต้องขอบคุณนะคะทางอีเกียมากๆเลย เอ๊ะจะมีของขวัญอยู่สองกล่องน้องแตงขา
ครับผม
เดี๋ยวพี่มาดูก่อนนะคะ
มีของผมไหมครับพี่ก้องครับ
กล่องนี้ค่ะของ ของน้องแตงค่ะ
อุ้ยดีใจจังเลยครับผม
ตายพอเข้าเทศกาลปุ๊บพี่เลยมีของขวัญน้องแตงก่อนเลย
ครับ ครับ
กล่องนี้เป็นกล่องเล็กๆน่ารักมากเลยนะคะ
ผมดีใจมากเลยครับ
ค่ะ
ขอขอดูขนาดกล่องอีกทีนึงใหญ่เหลือเกิน
ไหนคะ ใหญ่เหลือเกินอาจจะเป็นผู้ไม่ขีดไฟนะคะ
ครับผม ขอเป็นกุญแจรถได้ไหม
เดี๋ยวดูซิว่า ของขวัญกล่องแรกนี้น้องแตงจะได้อะไรนะคะ เดี๋ยวพี่แกะก่อนนะคะอู้ตายแล้วตายแล้วซันตาคลอสนี่ตั้งใจผูกมากเลยค่ะ
ครับ ครับจู ครับผมไม่มีเล็บนี่แย่เลย
พี่ฉีกไปเลยนะคะ
ครับ
เป็นอะไรเดี๋ยวดูก่อนนะคะ น้องแตงค่ะตายห่อมาสองสามชั้นนะคะ
ครับผม อันอันนี้อะไรครับ อันนี้อะไรครับที่นิ้วก้อยเนี่ยครับ
อันนี้ไม่ใช่ค่ะนี่แหวนของพี่เองค่ะ
อ๋อ
ซันตาคลอสให้อะไรมาคะดูสิคะ
ครับผม
อะไรคะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะคะ
อ๋อ ที่หนีบกระดาษครับผม
ไม่ใช่หรอกค่ะมันต้องมีอีกแหมแกะมายากเหลือเกินนะคะน้องแตงอุ้ยตายเป็นคำบอกคำคำทำนายมั้งคะน้องแตงค่ะ
ไม่ใช่นะครับ เป็นดวงหรือเปล่าครับ
อ๋อของขวัญกล่องนี้นะคะ เอาใจคุณแตงเป็นพิเศษเลยเชื่อว่าทำให้คุณแตงเนี่ย
ครับผม
กระชุ่มกระชวย อุ้ยน้องแตงขา
ครับ
อันนี้เนี่ยต้องเป็นของน้องแตงแน่เลยเพราะน้องแตงชอบทำบุญใช่ไหมคะ
ครับผม
ใช่ไหมคะ
ครับผม
งั้นเราก็ให้น้องแตงทำบุญก่อนเลย เพราะว่า
ครับ
เรามีงานการกุศลงานการบุญใช่ไหมคะน้องแตงขา
ใช่ครับผม
อะไรคะน้องแตง
จริงๆของผมไม่ต้องต้องไม่ได้อันนี้นะเนี่ย
พี่ให้แตงก่อนเลยว่ารู้ว่าพี่แตงรู้ว่าแตงชอบทำบุญเพิ่งเห็นเพิ่งไปร้อยสร้อยมา
ครับผม ถูกต้องครับ อันนี้เราก็มีงานบุญมาโปรโมทมาประชาสัมพันธ์กันนะครับ
ค่ะ อ่ะ
แล้วก็เป็นแขกรับเชิญมาเอาใจพี่ก้องโดยเฉพาะ
ค่ะ โอ้ ดีเลยค่ะว่ากล่องนี้ก็แบบเท่ากับเราสองคนได้ด้วยกันเลยนะคะ
ครับผม ถูกต้องครับผม
ค่ะ
ก็ขอเชิญแขกรับเชิญของเราครับ คุณต่อปัณวัฒน์ครับผม แล้วก็คุณการครับ
อ๋อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ๋อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นงานบุญเลยเชิญเลยค่ะ
เป็นงานบุญครับผม
เชิญเลยค่ะ
เป็นงานอะไรนั้นเดี๋ยวเชิญแขกรับเชิญของเราได้
อ่ะ
ครับ
คุณต่อนี่บอกก่อนคุณต่อเนี่ยเป็นนะคะ
อธิบาย
เป็นลูกชายของ
ของคุณพ่ออนุสรณ์เดชะปัญญาครับ
อ่า
ครับ
ครับ
เสียงนี้ต้องร้องเพลงเพราะแน่ๆ
ผม
ครับผม
ส่วนนั่นนั่นคือชื่อจริงชื่อ
ชื่อกันครับ
แต่เรารู้จักกันเนี่ยนะคือพี่พิงค์
พี่พิงค์ครับ ครับ
ครับ
เป็นผู้กำกับภาพยนตร์หลายเรื่อง เรื่องอะไรบ้างให้กำกับมา
ล่าสุดลูกทุ่งเงินล้านครับ
อ่า
อะไรเงี้ยครับ
อืมครับผม
นะคะ สองคนวันนี้มาบอกบุญเรื่องอะไรคะ อยากทราบ
เป็นศิษย์เก่าพาณิชย์พระนครกันครับ
ค่ะ
นี่เป็นมทรพระนครจัดคอนเสิร์ตการกุศลครับ เอาความทรง
อืม
ครับ
จำจะกลับมาครับ ก็คือเราจะมีศิลปินที่อยู่ในความทรงจำครับ
เยอะ
ครับ
เช่นเช่น
มาก เช่นเอ่อเบิร์ดกับฮาร์ทนะครับ
โอ้โห
พี่
พี่ต้นสุชาติชวางกูล
ใช่ครับ
โอ้โห
พี่อุ้ยละวันจินดา พี่ออสคีรีบูล
ครับ
พี่หลังล็อกเคสต้า
อือหือ
เยอะมาก
ชีวิตเยอะมากเลยนะ
เยอะมาก
ครับ
คุณ
ครับ
ครับ
สุวุฒิไหมกัน
พี่
ใช่ครับ
พี่ป้อมออโตบาร์อะไรอย่างเงี้ยครับ
คุณน้ำฝนบุญทลิก
ครับคุณตุ้ย
ครับนารีกระจ่าง
เอ เอฟก็มานะนี่กระจ่างโก้แซกแมนศิษย์เก่ามากันหมดครับ
โอ้โหมากันเยอะอย่างนี้เนี่ย
สมัยนั้นจำได้ยังเป็นเทปคาสเซ็ตกันหมดอยู่เลยนะครับตอนนั้นครับ
ใช่ใช่ที่เราทำมันทำ
มากันอย่างนี้แบ่งหน้าที่กันไงบ้างคะ
เทปคาสเซ็ต
อยากรู้ใครทำอะไรบ้าง
ก็คือจริงๆเราเราเราทำมาเพื่อจัดตั้งการกุศลครับพี่ก้อง ก็คือว่าโรงเรียนเราจะเปิดปวชมันหายไปแล้วครับ
ค่ะ
มันเป็น
อืม
อืม
เป็นมหาลัยระดับแล้วนี้
ครับ
รัฐบาลส่งเสริมให้มีปวชครับ เราก็อยากให้มีกับปวชกลับมา ก็ต้องใช้ใช้ทุนในการ
อืม
อ
มีปวชครับแล้วก็เลยจัด
ืม
อืม
คอนเสิร์ตนี้มา
อืม
การกุศลครับ
อืมอ๋อนี่คือตัวบัตรนะคะ
ครับผม ตัวบัตรครับ
อ๋อตัวบัตรทำเป็นเทป
ครับผม
ทำเป็นเทปเลยนะคะ
ทำเป็นเทปครับเทป
คาสเซ็ตครับ
สมัยก่อนน้องๆอาจจะไม่เคยเห็นว่านี่คือเทปนะคะ เดี๋ยวนี้เห็นแต่ว่าซีดีนี่คือเทปคาสเซ็
ใช่ ใช่
เทปคาสเซ็ต
ตสมัยก่อน
ใช่
ครับผม
ใช่
ครับ
ซึ่ง
ครับ
เป็นระบบอนาล็อก
เมื่อก่อนสมัย จะรีวายต้องใช้นิ้วหมุนอย่างนี้
ใช่
อ่
ถูกต้องครับ
ใช่ครับ
าอันนี้นะคะ
ผมผมใช้ดินสอครับ ดินสออย่างนี้
ค่ะ
ทันทันได้ไหมครับ
ครับ
ทัน
บัตรราคาเท่าไหร่บ้างคะน้องน้องน้องคุณพิงค์คะ
ครับผม
มีวันที่สิบเก้าศุกร์ที่สิบเก้านี้ครับ
ครับ
กับเสาร์ที่ยี่สิบธันวานี้
ศุกร์
โอ
ครับ
หน้า
ศุกร์
้
สิ
ศุกร์หน้าครับ
หน้าครับ
อีกไม่นานแล้วนะครับ
อ๋ออ๋อ
บัตรบัตรมีราคา สามพัน กับ หนึ่งพัน บาทครับ
ครับผม
ค่ะ
ครับผม
พูดถึงความพิเศษของคอนเสิร์ตนิดนึงว่ามีอะไรพิเศษที่ศิลปินจะมามอบให้กับท่านผู้ชม
ข้อหนึ่งผมว่าเป็นหนึ่งได้ทำบุญเลยครับ ข้อได้ได้ทำบุญแล้วก็ช่วยเหลือได้ช่วยช่วยเหลือให้มีการเรียนการสอนเกิดขึ้นนะครับ
ครับ
ข้อสอง
อืม
อืม
คุณได้เจอศิลปินที่เราไม่ได้เจอกันนานอย่างเงี้ยครับ
อืม
ครับ
ศิลปินในความทรงจำของเราครับ
อยู่อยากรู้ทำไมใช้คอนเซปต์ศิลปินในความทรงจำ
เพราะว่าผมว่าพอดีการเรียนการสอนปวชที่ที่เราอยากได้กลับมาครับ มันเป็นความทรงจำดีๆของพาณิชย์พระนครนะครับเราอยากให้มันกลับมาก็เลยเลยใช้คอนเซปต์เนี้ยครับ
อืม
แล้วก็เลยเชิญศิลปินอย่างเงี้ยครับ รุ่นรุ่นใหญ่และพร้อมรุ่นใหม่
รุ่นใหญ่หน่อยนึงอ๋อ
ใช่แล้วก็รุ่นใหม่ก็มาร้องเพลงเก่าๆครับยุคเรโทรยุคยุคแปดศูนย์เก้าศูนย์ต่อครับ
ครับ ใช่ครับมีมีน้องดิวเดอะสตาร์ด้วยครับที่
อืม
ก็มา
งานนี้ครับใช
ตุ้ย เอ
อ๋อ
่
เอฟ ก็มาเป็นศิษย์
ใช่
นี่
เก่าครับ
ครับ
เยอะมากเลยเนาะ
เยอะมากครับ
ศิลปินเป็นสิบคนนะเนี่ย
โอ้ครับ
โอ้เกิน
ยี่สิบครับประมาณ
ยี่สิบ
คอนเสิร์ตสามชั่วโมงอะครับ
โอ้โห
ครับ
ครับผม
ค่ะน้องแต้มไม่สงสัยคะ
บัตรก็น่าบัตรก็สวยดีด้วยนะครับเขาทำแบบ
เออบัตรเก๋
เทปครับเป็นเทป
บัตรเก๋ใช่ครับ
อ่า
อ่าแล้วอัปเดตงานกันหน่อยดีกว่า
เออ
ทั้งสองท่านตอนนี้กำลังทำอะไรกันอยู่
เออ
ของตอนนี้กำลังซ้อมครับเพราะว่าเพลงเพลงที่ได้รับมาเนี่ยเป็นเพลงที่เอ่อพูดได้เลยว่าเป็นเพลงที่ประทับใจในอดีตครับซึ่งก็ต้องซ้อมเยอะเหมือนกันเพราะว่าปกติเราจะร้องแต่เพลงใหม่ๆกันใช่ไหมครับแต่ว่าในงานนี้เนี่ยเราจะได้ฟังแบบบทเพลงอย่างเอ่อออสครีบูนอย่าง
อืม
ใช่ครับ
อย่าง เอ่อ
ครับ
มีเอ่อ Impossible อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
ครับเป็นบทเพลง
มาพี่วินัย
บทเพลงในความทรงจ
เยอะมากในความทรงจำใช่
เพราะฉะนั้นที่กำลังทำอยู่ตอนนี้ก็เลยเป็นการซ้อม
ใช่
ำ
ซะส่วนใหญ่
ใช่ครับ
อืม
ใช่ครับ
อ๋อต้องทุ่มเทเวลาให้กับการซ้อมเพราะว่า
ใช่ครับ
ค่ะ
เพลงพวกนี้ก็ห่างหายไปนาน
ห่างหายกันไป
อ่ะแล้วอย่างคุณซูดใหม่กันนี่ก็มาร้องเพลงมาคะ
ครับ
เป็นศิษย์เก่าครับ
เป็นศิษย์
ศิษย์เก่า
หนุ่ม
เก่า
ที่นี่เหมือนกัน
สุรุตไหมกันใช่ครับ
แล้วก็ไม่ได้จับไมค์มานานมาก
ใช่ครับก็บังคับหนุ่มห้ามร้องเพลงตัวเองนะให้ร้องเพลงพี่ออฟพงษ์พัฒน์ให้ร้องเพลงพี่หนุ่ยอัมพล
เออ อ๋อก็ต้องกลับมาร้องเพลง
ใช่ครับ
ใช่ครับมารับใช้ชาติกันครับ
เออ ยังมีอีกใช่ไหมคะมีคนอื่นอีกใช่ไหมคะ
อ่ะแล้ว ถามเลยดีกว่าว่าทุกคนเนี่ยเยอะขนาดเนี้ยมารวมตัวกันได้ยังไง
อืม
เพื่อหนึ่งหนึ่งตัวหนึ่งศิลปินเป็นศิษย์เก่าครับอย่างน้องต่ออย่างอย่างตุลวุฒิโก้แซกแมนนลิกระจ่างพี่วินัยอย่างเงี้ยเอ่อตุ้ย
อืม
เอ เอฟ มาเป็นเพราะศิษย์เก่าครับแล้วก็เชิญศิษย์ที่
อืม
อืม
เราเราก็ทำ research ครับว่าเราอยากดูใครในความทรงจำเราก็มี list พี่สุต้นสุชาติพี่ออสคลีบูอะไรเงี้ยพี่หลังเพชรมา
อืม ก็ขอไปขอความช่วยเหลือมา
ก็ใช่ครับใช้ connection กันครับ
ก็ใช้ใช้ระบบศิษย์เก่าอะ
โอ
ใช้
เนาะความเป็นพี่
ครั้บ
ใช้ใช้ความเคยทำอยู่ในวงการนี้ครับ
เป็นน้องกัน ครับผมอู้แต่ศิลปินเยอะนะถ้าพูดถึงศิษย์เก่า
เยอะ
เยอะครับ
เยอะๆครับ
นะ
ยี่สิบคนซื้อพันหนึ่งก็คนละสองร้อยไม่ถึงสองร้อยมั้ง
สามสิบเพลงอะครับ
อืม
เออ
เกือบจะเยอะที่สุดเลยนะเนี่ย
เพลงละสามสิบบาทครับ
แล้วรูปแบบคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตมันจะเต็มรูปแบบขนาดไหนคะคุณ
เต็มครับเพราะว่าแสงสีเสียงเราเป็นพอดีโชคดีครับติดพอพอไปไปทำงานอยู่วงการเยอะครับเป็นพวกอีเวนต์ใหญ่ๆเยอะครับก็มาช่วยกันหมดนะครับแสงสีเสียงเต็มที่ครับวงดนตรีวงดนตรีได้ได้ที่หนึ่งจักรวาลมาเป็น
อืม อืม มาหมดเลยดนตรีสด
backup ให้ครับ
ใช่ครับสุดยอดแน่นอน
อ๋อหนึ่งจักรวาล
มาเป็น
ใช่ครับ
ตายชื่อดังอยู่แล้วนะคะ
backup ครับครับ
นี่คอนเสิร์ตคุณคุณภาพมากเลยนะ
อ้าว
จุที่นั่งกี่กี่กี่ที่นั่ง
สองพันครับพี่ก้องครับสองพันครับแตงคือรอบรอบละสองพันครับทั้งหมดสี่พันครับ
ครับผม ครับ บัตรบัตรมีราคาอะไรบ้างนะครับ
มีหนึ่งพันครับหนึ่งพันกับ
แล้วก็สามพัน
สามพันคือ วี ไอพี
วี ไอ พี
ครับ
อืม
เหรอเอ๊ะแล้วเล่นกี่รอบคะ
ครับผม
สองรอบครับ
วันที่สิบเก้า
ศุกร์ที่สิบเก้าธันวาคมกับยี่เสาร์ที่ยี่สิบรอบบ่ายสอง
ยี่สิบ
ครับ
ถึงห้าโมงเย็นเท่านั้นเองครับ
สองรอบ
ครับผม
ครับประตูเปิดบ่ายโมงครับ
เล่นที่ไหนคะเนี่ย
พาณิชย์พระนครครับ
อยู่ตรงไหนต้องบอกทางไปหน่อย
อยู่ตรงข้ามทำเนียบรัฐบาลเลยครับใช่ไหมครับ
อ๋อก็ไปใกล้เลยเนาะ
<laughs> ใช่ครับแถวนางเลิ้ง ครับ
ครับเยื้องสนามม้านางเลิ้งใช่ไหมต่อ
อืม
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหม ครับเป็นห้องแอร์ใหญ่ครับ
ใครเป็นโปรดิวเซอร์ใหญ่ในการทำโชว์คราวนี้
นี่ครับ
น้องพิงคุณพิงเอง
ใช่อดีตเป็นคนทำคอนเสิร์ตไปพุ่มกับหนังก็เลยเอาเอาสถาบันเอาอาชีพมารับใช้สถาบันครับก็เป็น director ใหญ่
อื ม
อืม
อะไรเงี้ยครับแต่ก็มี organizer น้องๆช่วยกันเยอะมาก
อืม มาคุมอยู่อ่ะ
ครับ
ใช่ครับ
ครับผมอ่า
ผม
ก็ถ้าอย่างนั้นสุดท้ายขอให้ฝากอะไรถึงท่านผู้ชมหน่อยนิดนึง
ต่อเลย
ครับ สำหรับต่อนะครับก็คืออยากให้ศิษย์เก่านะครับแล้วก็หรือว่าผู้ที่สนใจนะครับได้ลองถ้าเกิดสนใจบทเพลงที่เคยอยู่ในความทรงจำหรือว่าศิลปินที่เรารักเราชอบเนี่ยก็คือถ้าสนใจก็คือให้ให้
อืม อืม
ครับ
ติดต่อมานะครับ
อืมอืม
ครับผมแล้วก็
นี่ครับ ที่
หรือน้องๆใหม่ๆ
ซื้อบัตร
สมาคม
ที่อาจจะเกิดไม่ทันอยาก
ใช
เออ
จะฟังเพ่ลงรุ่นรุ่นคุณพ่อก็มาก็ได้ใช่ไหม
แล้ว
ใช่ครับเพราะว่าเพลง
ฮะ
<laughs>
รับประกันว่าเพราะแน่นอน
หมายถึงเด็กๆเด็กๆสมัยนี้ไง
ใช่ใช่พ่อ
ครับผม
อ่ะค่ะแล้วพี่ถามหน่อยค่ะจองบัตรที่ไหน
นี่ครับเป็นที่สมาคมศิษย์เก่าพาณิชย์พระนครครับเข้ามาใน Facebook เลยครับพิมพ์ว่าสมาคมศิษย์เก่าพาณิชยการพระนครครับ
แค่นั้นเอง
ก็เจอแล้วครับ
เจอเลยก็ซื้อบัตรจองบัตรได้เลยนะคะ
ใช่ครับ
ครับ
ก็อย่าลืมนะคะมีแค่สองรอบวันที่สิบเก้า
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตอน
ย้ำอีกนิดนึงว่ารายได้เนี่ยเอาไปทำอะไรนะครับ
อืม
ทำบุญหมดเลยครับตั้ง
ทำบุญหมดเลย
เออ
ตั้งกองทุนเปิดการเรียนการสอนระดับ
ครับผม
ปวชคืออะไรครับประกาศวิชาชีพชั้นต้น
อ
วิชาชีพครับ
ครับซึ่งก็เป็นการให้การศึกษาเนาะถือว่า
ืม
ใช่ครับ
เป็นเป็นบุญใหญ่
ใช่
ค่ะ
ครับ
อืม
นะคะนี่ก็มีเขียนอยู่ค่ะว่าทำอะไรบ้างให้เห็น
ผม
ใช่
เลยนะคะ
ครับ
ใช่
ศิลปินกว่า ยี่สิบ คน
ใช่ครับ
ครับ
นะคะมากันเลยแล้วก็เรียกว่าศิลปินคับคั่งจริงศิลปินมีใครบ้างพูดใหม่สิคะ
หนึ่งพี่ต้นสุชาติชวางกูล
ใช่ครับ
ควบคุมดนตรีโดยคุณหนึ่งจักรวาล
หนึ่งจักรวาลใช่ครับ
ใช่ครับพี่
คือต้นชวชวชวากูล
พี่ออสคีรีบูลพี่แหม่มพี่ปุ้มสาวสาวๆผมตก
อามาหมดเลยเหรอ
ใช่ครับ
มาพร้อมแหม่มกับพี่ปุ้มครับ
แหม่มกับอ่ะต้นสุชาติออสคีรีบูลพี่แหม่มพี่ปุ้ม
<laughs> ครับผม
พี่ป้อมออโตบาน
ใช่ครับพี่โก้มิสเตอร์แซ็ก
ป้อมมาโตบาน
อันนี้
พี่โก้พี่จะ
ซ์แมนครับ
โก้มิสเตอร์แมนแมน
พี่เบิร์ดกับพี่ฮาร์ด
โอเค
เบิร์กฮาร์ด
ครับ
ครับ
เอ่อพี่
จุ๋มนรีกระจ่าง
จุ๋มนนีกระจ่างครับ
โก้มิสเตอร์แซกแมน
ตาม
กลุ่มจุ๋มนนีกระจ่างครับ
อ่ะครบละอ่ะ
แล้วก็มีนี่ครับพี่ทูนฮิรัญทรัพย์ครับ
บ๊อบพี่บ๊อบ
ครับ
ตุ้ยเอ
คุณรวมเยอะเนอะ
ตัว เอเอฟ
ใช่พี่ตุ้ย
ตุ้ยเอ
เอเอฟครับ
เอฟ ดิวเดอะสตาร์
ดิวเดอะสตาร์
ใช่ครับ
ใช่ครับ
น้องต่อ
น้องต่อแล้วก็มีแชมป์มีรุ่นรุ่นน้องอีก
ครับผม
นาริ
เป็นแชมป์ เค พี เอ็น
ครับ
นาริริวันจินดา
Award แชมป์
นฤวลจินดาครับ
เอางี้ดีกว่าครับมีใครไม่ได้มาบ้างครับเนี่ยครับ
โหคุณเยอะมากเลยนะคะ
<laughs> ใช่ครับ
ก็
มาร้องกันนี่คนละกี่เพลงนะเนี่ย
ครับผม
เพลงสองเพลงอะไรเงี้ยครับสองสามเพลงอะไรเงี้ย
เหรอคะ
แต่แต่เราคัดมาแล้วเพลงเราคัดมาแล้ว
ครับ สามชั่วโมงครับสามชั่วโมง
ได้ทั้งความบันเทิงได้ทั้งบุญ
เออ
อืม
จองมาที่อีกทีค่ะ
สมาคมศิษย์เก่าพนิการพระนครครับ
ถามเลยนะคะ
ครับผม
ครับ
อ่ะน้องต่อก่อนที่จะจากกันต่อร้องเพลงอะไรคะในวันนั้น
อ่า
เอ่อจริงๆร้องหลายเพลงครับแต่ว่าเพลงที่รู้สึกประทับใจพอเราได้ซ้อมเราก็ยิ่งรู้สึกรักเพลงนี้ก็คือเพลงเป็นไปไม่ได้ของ The Impossible
ลองสั้นๆให้ฟังสั้นๆให้
ครับ
ให้ครับ
ฟังได้ไหมอ่า
ได้ครับ
หยอดให้ท่านผู้ชมได้
ได้ครับ
ลองฟัง
ถ้าฉันมี สิบหน้า อย่างทศกัณฐ์ สิบหน้านั้น ฉันจะหัน มายิ้มให้เธอ
โอ้โห
ครับ
โอ้โห
ขอบคุณครับ
ตายเพราะมากเลยนะคะ
ขอบคุณครับพี่
ไปฟังกันเลยนะคะวันที่สิบเก้านะคะรอบค่ำ
ครับรอบบ่ายสองพี่หนึ่งห้าโมง
ยี่ รอบบ่ายสอง
ครับ
เย็นสองวันครับ
นะคะ
ครับ
ต้องสองวันแล้วสิบเก้าวันธรรมดาคุณก็ไปเล่นไปสองเหรอ
ใช่เพราะว่าพอดีสถาบันมีงานอภกรงานเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรครับตอนเย็นแล้วก็ดูเสร็จก็มาต่อกันครับ
อ๋อ
ต่อกันได้เลย
ครับ
อ๋อเล่นไปสองสองสองวันเลย
ใช่ครับ
ใช่ครับ
สิบเก้ากับยี่สิบแค่สองรอบเท่านั้น
ใช่ครับ
นะคะรอบแค่สองพันคน
ครับ
ครับผม
หมดแล้วหมดเลย
ใช่ครับ
ครับ
นะคะจองได้เลยที่สมาคม
ศิษย์เก่าพนิการพระนครครับ
ใช่ค่ะ
โอ
ครับ
โทรไปจองเลยนะคะ
เค ครับผม
ครับ
ขอบคุณมากสำหรับพี่พี
ขอบคุณมากพี่ก้องขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ
มแล้วก็น้อง
ครับคุณ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณ
แตงขอบคุณ
ตองนะ
ครับที่มา
มากเลย
รายการด้วย
คะ
ครับ
บอกบุญดีๆแบบนี้นะครับ
นะครับ
อย่าลืมไปชมนะคะงานบุญนะคะ
ครับผม
ครับ
น้องแตงขา
อ่าช่วงต่อไปของรายการเราก็ยังมีของขวัญอีกกล่องหนึ่งที่ยังไม่ได้แกะนะครับผม
ค่ะ ยังไม่ได้แกะ
แต่ต้องไปพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาแกะกันเนาะ
ค่ะ
ช่วงหน้า
โอเคค่ะ